Luxury ของเรานะครับ ด้านในสวยงามมากเลยก็จะเป็นเบาะสีแดงนี่นะครับผม เนี่ยครับเบาะสีแดง ตัวนี้จะเป็นรุ่น Luxury แบบพรีเมียม นี่ครับให้มาดูด้านในกัน สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับ สุดๆ ชอบเบาะมากเลย สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับคันนี้จะเป็น Yaris Ativ รุ่น Premium Luxury เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สีขาวมุก มาพร้อมกับชุดแต่ง X-tream ทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าของชุดนี้ก็จะตัดด้วยสีดำเงา แบบฉ่ำๆเลยครับ สีตามตัวรถแล้วก็กันขอบด้วย เส้นยางกันขอบนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ แผ่นเพจการันตีว่าเป็นงานแท้นะครับผมของ X-tream นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างก็จะตัดด้วยเส้นดำเช่นกันนะครับผมเป็นสีดำเงา สีดำเงานะครับ ตัดกับสีตามตัวรถ ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะมาพร้อมกับปลายท่อสแตนเลสแท้4ใบ นี่ฟังเสียงนะครับ แท้ไม่แท้ เนี่ยของแท้ครับต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาเช่นกัน เพจการันตีว่าเป็นงานแท้ของรุ่น X-tream นะครับ แล้วก็นี้จะเป็น ไฟทับทิมสะท้อนแสงนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ชอบปลายท่อ4ใบนะครับ แนะนำชุดนี้เลยครับผม งานเข้ารูปทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นสปอยเลอร์ นี่ครับ ชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นสปอยเลอร์สีดำเงาเช่นกัน นี่นะครับผม มันจะแลตัดกับสีตัวรถทำให้รถแลดูมีมิติมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วชุดนี้มีเส้นแดงด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ระหว่างมีเส้นสีแดงกับไม่มีเส้นสีแดง แบบคันนี้ไม่มีเส้นสีแดงก็จะเป็นแบบออกแนว clean นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบว่ามีเส้นสีแดงด้วยก็จะออกแนวสปอร์ตมีมิติมากขึ้นแล้วแต่ลูกค้า request มาเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ